นี่พ่อนะครับ สมบูรณ์ครับแม่ก็สมบูรณ์นะฮะ ไม่ค่อยตกใจมากเท่าไหร่หรอกครับผม เพราะอยู่นานแล้วสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะฮะ วันนี้เจอกันกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ ลูกนกเขาใหญ่นะครับผมที่ผมพัฒนาและเพาะพันธุ์ขึ้นนะฮะ ก็ชุดนี้เป็นชุดที่5นะครับผม ซึ่งชุดรุ่นพี่ก็ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมส่วนมากก็จะเล่นเป็นนกป่านะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับผมเดี๋ยวรอใช้งานทีเดียวเราจะรู้เรื่องนะครับ ตอนนี้ได้ฟักขึ้นมาถือกำเนิดขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นลูก ชุดที่5นั่นนะฮะก็เป็นได้คู่หนึ่งนะครับทุกคน ได้2ตัวเลยชุดนี้นะครับ ส่วนชุดรุ่นพี่เขาอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้พี่เขานะครับ อันนั้นก็พี่นะฮะ ไปนู่นก็พี่อีกนะครับ อยู่ซานก็พี่นะฮะก็มี4ตัวนะครับผม เดี๋ยวก็เป็นชุดที่4ที่5นี่แหละนะครับผม ประมาณนี้นะฮะเพิ่งจะได้ประมาณนี้นะฮะ ก็จริงๆมันก็ไข่เรื่อยๆนะครับผมนกเขาใหญ่ไข่เรื่อยๆแต่ว่าด้วยเนื่องด้วยจากสถานการณ์ที่ เรียกได้ว่าที่บ้านผมมันทำของเก่าเสียงดงเสียงดังบ้านนู่นนี่นั่นบ้างนะครับผมนกก็เลยไม่ค่อยที่จะ ฟักไข่นะครับเดี๋ยวเราไปดูชมลูกนกกันนะครับทุกคนว่าจะมีความน่ารักกันแค่ไหนนะฮะมานะครับทุกคนก็ตอนนี้เราขึ้นมาที่กรง ผสมนะครับก็เป็น กรงไม่ค่อยใหญ่นะครับประมาณเท่าที่เห็นเลยนะฮะ ก็ประมาณ 3-4 คืบนะครับก็กรง นี่นะครับเจ้าตัวเล็กนะฮะนี่ นะฮะ ก็ตอนนี้โผล่หัวขึ้นมาแล้วนะครับ <laughs> นี่ ก็จะเป็น2ตัวนะครับชุดนี้ก็น่าจะมีตัวผู้ตัวเมียแน่นอนนะฮะ นี่ส่วนพ่อเขานะครับพ่อเขาอยู่ข้างบนนะฮะตัวนี้ตัวแม่นะครับ ข้างล่างเป็นตัวแม่พ่ออยู่ข้างบนนะฮะ ก็กลัวกล้องนะครับก็ตกใจกล้อง เนี่ย ตัวแม่เป็นครูอ่างนะครับทุกคน ส่วนพ่อ ก็จะเป็นอ่างเป็นบางชุดนะฮะก็จะไม่ค่อยชัดนะครับผมพ่อเป็นนกป่าเอ้ยพ่อเป็น ลูกผสมนะครับเป็นสายต่อดินนะฮะหรือจะพะเนียดก็ได้ดินก็ได้นะครับผมจังหวะไม่ได้ไวมาก ส่วนแม่นี่ก็เป็นแม่ป่านะครับผมนี่แม่ป่าครูอ่างนะครับตลอดเลย เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนคู่อยู่นะครับเพราะว่าชุดนี้ผมจะได้ใช้งานแล้วล่ะ ได้หลายตัวแล้วล่ะ 4-5 ตัวแล้วนะฮะตัวนั้นลูกนกครับกำลังไว้น่ารักนะฮะ เดี๋ยวไปดูนะครับลูกนก ตกใจกล้องหรือเปล่านะ เข้าไปใกล้ๆเลยนะทุกคนกล้อง นี่นะฮะ เดี๋ยวนะครับ จะทำกล้องใหม่จะได้ เห็นกันนะฮะ นี่ครับ <laughs> ตัวหนึ่งกลัวนะครับก็จะยกปีกขึ้นประมาณนี้ครับผม นี่พ่อนะครับ สมบูรณ์ครับแม่ก็สมบูรณ์นะฮะ ไม่ค่อยตกใจมากเท่าไหร่หรอกครับผม เพราะอยู่นานแล้วเหรอครับอยู่2 ปีแล้วนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับ2 ปีแล้วที่อยู่ ก็ทำถ้าเราไม่ทำให้เขาตกใจก็ไม่ดิ้นมากนะครับทุกคน เดี๋ยวจะได้ใช้งานครับผมรุ่นพี่คิดว่าน่าจะได้ใช้งานปีนี้เลยนะครับรุ่นพี่จะมาลองดูใช้งานดูนะฮะ ผมก็คงจะเอามาฝึกทั้งพะเนียดทั้งดินนะครับแต่ว่าก็คงจะต้องฝึก พะเนียดก่อนนะครับลองดูก่อนนะฮะ มีความน่ารักครับผมโอ้ตีกล้องนะครับ <laughs> เอากล้องเข้าไปใกล้ๆนะฮะก็ตกใจกล้องนะครับ นี่พ่อเขาครับผม นี่ พ่อเขามีบัวแต้มนะครับลูกออกมาก็จะแต้มหมดเลยนะครับที่บัวนี่นะครับ นี่นะฮะ ไปอยู่ด้วยกันแล้วครับนี่ อีกตัวหนึ่งก็แอบอยู่นะฮะ เป็นชุดความหวังนะครับผมก็ลองดูว่า ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับผมในการเพาะพันธุ์และพัฒนานะครับ ก็เหลือแต่ว่าจะลองเล่นดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ จะเล่นไปตามจินตนาการที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ คารมป่าจังหวะดีนะฮะ มีคารมจังหวะป่าอะไรอย่างนี้นะครับจิตใจดีปากเบาอะไรอย่างนี้นะฮะ ที่เราจะพัฒนาเพื่อที่จะ ได้เล่นนะฮะเป็นปากเบาๆนะครับ เดี๋ยวจะออกไปไล่ล่าลองดูนะครับสำหรับรุ่นพี่ก็จะลองดูเอาเข้าพะเนียดก่อนนะฮะฝึก ก็คงจะฝึกอยู่ที่บ้านก่อนนะครับ นี่ ดูความน่ารักครับ เอาไปใกล้ๆเลย ตัวใกล้มากนะฮะ ระยะแบบจะชนเลยอ่ะ <laughs> นี่นะครับก็พามาดูประมาณนี้ครับผม นี่ ฮึบ นี่ก็กรงเขานะครับผมประมาณนี่นะฮะกรง2-3 คืบนะครับ 1 2ข้างบนก็ประมาณ2 คืบครึ่งนะฮะ ข้างในก็จะมีเป็นอาหารลูกไก่นะครับ อาหารลูกไก่แล้วก็เป็นข้าวฟ่างเป็นเม็ดมิลเลตมีนะฮะ ที่สำคัญก็มีดินโปร่งนะครับ ตรงนี้ดินโปร่ง นะฮะกับบวกน้ำก็2อัน ส่วนสิงห์ขนองนะครับนู่นอีกคู่หนึ่งนะฮะตรงนู้น ตรงใต้ต้นนี้เป็นสิงห์ขนองก็ยัง ไข่ชุดแรกที่ไข่ออกไป ไข่ชุดแรกของสิงห์ขนองนะครับผมที่ไข่ออกไปก็ ไม่มีเชื้อนะครับตอนนี้กำลังทำกันใหม่นะครับตัวนี้เป็นคู่ของสิงห์ขนองนะฮะ สิงห์ขนองก็ยังเปรียวๆนะครับคู่นี้ยังไม่ชินกรงหรือยังไม่ชินกล้องเท่าไหร่นะฮะ คู่นี้อาหารนี่นะครับผมก็จะเหมือนกันนะฮะตัวนี้เป็นดินโปร่งนะครับ เม็ดมิลเลตข้าวฟ่างนะฮะก็ตัวนี้เป็นอาหารลูกไก่นะฮะ นี่ สิงห์ขนองก็จะตาเดียวนะครับสิงห์ขนอง แต่แม่ก็ สิงห์ขนองเป็นนกป่านะครับก็ส่วนแม่เป็น แม่ลูกผสมนะครับ ก็เป็นสายต่อนะฮะ เป็นสิงห์ขนองขึ้นไปอยู่ในไข่นะครับ ขึ้นไปในรังนะฮะสิงห์ขนอง แล้วเข้าตกใจนะครับทุกคน สำหรับคู่นี้ก็ ลองดูครับรอดูว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าสำหรับคู่ของสิงห์ขนองนะฮะ คิดว่าน่าจะปากเบาแน่นอนนะครับ ส่วนคู่รุ่นพี่อยู่ตรงนู้นนะฮะ ผมแฝนไว้ต้นไม้นะครับ ตัวนี้เป็นเลเซอร์ครับตัวนี้นกใหม่ครับผมฝึกนกใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นเจ้าหยกเพชรนะครับยังฝึกอยู่นะครับหยกเพชร ปีนี้คงได้ฝึกนานๆนะฮะสำหรับหยกเพชร อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็พามาดูนกประมาณนี้ครับผม แจ้งเกิดอีกหนึ่งคู่นะครับผมสำหรับการพัฒนาเพาะพันธุ์เพื่อที่จะได้ สายพันธุ์ที่ดีนะครับผมแล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นไปตามจินตนาการของเรานะครับทุกคนเดี๋ยวก็มารอลุ้นว่า จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ จะออกมาเป็นสเต็ปแบบไหนนะฮะส่วนมากก็จะเป็นเสียงกลางไปใหญ่นะครับถ้าอยู่ในป่าใหญ่เลยนะฮะ ก็นั่นแหละครับผมก็รอลุ้นรอติดตามว่า รุ่นพี่ของมันนะฮะจะเล่นแบบไหนนะฮะ นี่รุ่นพี่ ขันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็ผมผูกขาไว้นะฮะ อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ